สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป้ายสู่ผู้สู่คนเนาะครับครับเนาะ ทั้งในและต่างประเทศเนาะครับเนาะ มามามามื้อนี้บ่าวไก่พาลงทะเลนะครับเด้อมากินย่างปลาหมึกเนาะครับเนาะบ่าวไก่เฮ็ดแบบเป็นไม้เป็นไม้เนาะครับเนาะ ผักแก้มก็มีอ่าผักสลัดกับบักถั่วพูเนาะครับเนาะ เอา เอาเบิ่งมาลงทะเลกับข้าวเหนียวเนาะครับเนาะทะเลกับข้าวเหนียวมันจะเข้ากันบ่ครับเนาะ มามามาให้บ่ได้ห่างจวดๆด้วยครับเนาะ มามามาหิวข้าวหิวข้าว ตอนเช้าคือเก่าครับ ก่อนไปทำกับการทำงาน ให้แบบเป็นไม้เด้อเสียบไม้เสียบไม้ อืม อืม มาบรรยากาศหลังบ้านคือเก่าพี่น้อง ที่เก่าที่เดิม อืม อืม ครับ อืม มื้อนี้บ่หนาวมื้อนี้ บ่หนาวมันอุ่นๆ พอดีมันอากาศมันพอดีงาม น้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องเอ้ย อืม อืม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  มันก็เอาน้ำจิ้มราดก่อน อืม อืม ถูกแบบถูกงาน กองทัพต้องเดินอยู่ท้องพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นกบ่มามื้อ ยามมาสิมาคุมื้อนก สิมาเบิ่งบ่ไก่กินเจ็บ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 มาห้องนี่ล่ะ อืม ต้องกินต้องเฮียพี่น้องเอ้ย ตกใจ แบบ มีคนยางผ่านทางหลัง เป็นคนระแวง อืม อืม นี่ก็งึบงับงึบงับดู อืม จับน้ำไหม อืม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  อืมอืม อืม อืม เหือช่องนายอะพี่น้องอะ แดดออกแล้ว มันผลลังคาเขาอยู่ พ่อเขาครับ ตอนสุดท้าย เบิดพอดีพี่น้องเอ้ย เมื่อสมดุล พักก็เบิด มันกินก็เบิด อิ่มเนี่ย เผ็ดบัดนี้ พอดีอิ่มพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เนาะบ่ไก่มาฝากมาตอน ย่างปลาหมึกครับกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดนี่ แซ่บๆพี่น้องเนาะครับเนาะอย่าลืม กดไลค์กดซับสไครบ์บ่ไก่เด้อครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บ่ไก่ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่ไก่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่ไก่เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่ไก่ก็ มักก็ได้สุขใจก็แซ่บ่ไก่เด้อครับ สวัสดีครับสบายดี